สวัสดีครับพบกับนานาเกษตรนะครับผมนานาเกษตรวันนี้ครับก็จะพามาชิมนะครับพลับช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับที่เราเคยลงคลิปเพาะเมล็ดมันนะครับผมวันนี้ถึงได้เวลามาชิมเนื้อกันสักที ผมไม่ทราบว่ามันสุกโอ้โหไม่ได้ดู2วันเละไปเลยอะอย่างเงี้ยดูดิ นะฮะดูลักษณะเนื้อเขาพลับช็อกโกแลตนะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะฮะออกสีดำๆเลยแหละเหมือนช็อกโกแลตนั่นแหละถึงเป็นที่มาของคำว่า พลับช็อกโกแลตนะครับผมตัวนี้นะฮะเรามาชิมดูรสชาติมันจะเป็นแบบไหน นะครับผมมันจะเละๆนิดนึงนะเพราะว่า ผมทิ้งไว้นานแต่อีกลูกนึงก็ยังไม่สุกหรอก สุกไม่พร้อมกันนะชิมเลยนะครับเนี่ย หวานครับ หวานหวานหวานหอมนิดๆเป็นหอมกลิ่นผลไม้นิดๆนะครับผมหวาน ประโยชน์เยอะนะครับตัวนี้เนี่ย ผมเคยหาดูประโยชน์ของเขาอยู่ผมจำไม่ได้ว่าอะไรมั่งแต่ว่ามันเยอะอยู่เหมือนกัน นะฮะนี่ หวานมาก ก็ไม่หวานมากครับหวานพอดีพอดี แต่ อร่อย นะครับผมเนื้อละเอียดเนียนมาก มันจะคล้ายๆกับพับนมสดนะครับแต่ว่า เนื้อพับนมสดเนี่ยเขาจะเป็นออกวุ้นๆออกเป็นครีมละเอียดละเอียดซึ่งไม่เนียนขนาดพับช็อกโกแลตพับช็อกโกแลตจะเนียนกว่าเนื้อเนียนกว่ามาก เนียนครับเนียนเม็ดสามารถเพาะต่อได้นะ โอ้โห เปลือกบางๆด้วยดิ โอ้มันเละเกินไปอ่ะกินยากมาก เนื้อเนียนมาก สุดยอด เม็ดนึงก็ ลูกนี้ครับผมซื้อมา ลูกละนะ ตัวเนี้ย2ซิกเนี่ย ลูกละ350 บาทยังไม่รวมส่งนะตัวเนี้ยลูกนึงนะ350นะคิดดูต้นนึงมันออกกี่ลูกเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ตัวกำลังให้ผลผลิตที่ไทยนะครับ กำลังจะเพาะกัน ซึ่งผมก็เพาะไว้แล้วแหละต้นโตแล้ว <coughs> นะผมพับช็อกโกแลตสายพันธุ์วิลสันหรือเปล่า สายพันธุ์ที่อร่อยอ่ะ ที่นิยมกันอ่ะวิลสัน อร่อยมาก อุ้ยอร่อยจริงๆครับ ไม่หวานมากนะ แต่หอม หอมกลิ่นผลไม้ หอมกลิ่นคล้ายช็อกโกแลตอ่ะ อร่อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวนานาเกษตรจัดการหมดก่อน แต่ไม่ผิดหวังครับตัวนี้รสชาติดี ประโยชน์เยอะมาก เนื้อก็เนียนมากเลยเด็กๆกินได้นะครับตัวนี้ ต้องจัดละจัดให้หมดละ เดี๋ยว อร่อยมาก สุดยอดจริงครับคุ้มค่าจริง นะฮะ ราคา350 บาทซื้อมาเพื่อเอาเมล็ดมาปลูก นะครับผมปลูก3ปีนะครับ ถ้าใช้เมล็ดก็ 3-5 ปีติดผลนะครับ แต่ถ้าเสียบยอดก็น่าจะประมาณ3ปี นะครับผม อร่อยจริงๆนะครับหอม หอมกลิ่นผลไม้อ่ะไม่ได้หอมแบบน้ำหอมอะไรอย่างนี้นะ มันหอมกลิ่นเฉพาะของเขาอ่ะ เนี่ยเนื้อเนียนมาก ละเอียดมากเนียนเนียนมากเลยเนี่ย ฮะเนียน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 มากเลย โอ้สุดยอดเลย ขอชิมก่อนนะ สุดยอด ให้เด็กกินยังคงจะเลอะหมดอะ <laughs> สีดำ โอเคครับนานาเกษตรก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมช่องน้องใหม่ สวัสดีครับ